สวัสดีผมวันนี้ก็มาเจอนะครับกับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้มาอัปเดตทุเรียนน้ำท่วมของผมที่รักษามามาสามต้นครับ ตายสามปลูกใหม่ ก็ต้นนี้ก็เพิ่งปลูก เดี๋ยวก็ค่อยมาเสียบข้าง ต้นนี้หายครับ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าใช้ได้ครับดูสภาพ ที่กิ่งที่มันตายแล้วมันแตกออกมาใหม่ฮะนี่ครับร่องรอย ก็มีเห็ดมีอะไรขึ้นบ้างครับตรงที่มันไม้ผุๆเห็นไหมครับ ถามว่าปลูกใหม่ดีกว่าไหมปลูกข้างเลยครับเหมือนป่วยปลูกข้างเลยแล้วก็รักษาไปด้วยผม ถ้าต้นนี้ถ้าปลูกใหม่อายุสามปี ต้นไม่ได้เท่านี้นะครับ ต้นนี้คือห้าปี ถ้าไม่ตายก็ถือว่าโชคดีถ้าตายก็นั่นแหละครับปลูกใหม่ แต่ถ้าต้นไหนเพื่อนๆป่วยช่วงนี้ก็ปลูกข้างเลยครับเพราะช่วงนี้ฝนเยอะน้ำท่วมบางพื้นที่ครับผมก็ต้นนี้ก็ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ก็มีลูกสองลูกมีดอกแต่ก็ไม่น่าจะเอาเลยเดี๋ยวก็ตัดทิ้งครับเพราะมันต้นไม่สมบูรณ์เหมือนต้นนี้ก็ <coughs> ลูกก็ถือว่าใช้ได้เลยครับก็ประมาณนี้ครับต้นนี้ แต่มันก็ไม่มีไม่ดกทุกต้นครับ มองจากข้างนอกนี้ก็มองไม่เห็นลูกเลยครับเพราะใบมันเยอะมาก นี่ครับต้นนี้ที่ตายผมก็ปลูก แล้วก็เสียบข้าง นี่ครับ ก็แตกสวย แต่ก็มีช่วงนี้แมงลงครับ ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยเดี๋ยวเขาก็แตกตัวเองครับก็มีต้นนี้ ต้นนี้เอามาปลูก ตายแล้วก็ต้นนี้มาปลูก แล้วก็ป่วยอีก แล้วต้นนี้มาปลูก ปลูกสามรอบครับตรงนี้ และตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะผมปรับสภาพดินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว เรื่องสภาพดินก็ค่า พี เอช ก็ปกติ ตอนนี้ยอดก็เริ่มแตก ก็อาจจะเป็นเพราะปุ๋ยด้วยบางส่วนนะผมที่ผมใส่ไป นี่ยอดก็ขึ้น แล้วก็มีปลูกนี่ครับ ต้นกระท่อม แล้วก็มีนี่ครับผม ลอกคราบ ถ้าตัวนี่ผมว่าก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันเหมือนเหมือนมีรูอยู่โขดหินเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเขาไม่กล้าเข้าไปดูครับ เขาน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ก็ปล่อยครับ ต่างคนต่างอยู่ครับผม ก็มีนี่ อีกต้นหนึ่งต้นกระท่อม แล้วก็นี่ครับ ดูสภาพครับ คือตอนป่วยเป็นโรคเนี่ยก็คือใบเหลือง แล้วก็กิ่งแห้งตาย ตอนนี้เขาก็แตกมาใหม่แล้วผมก็เริ่มไว้กิ่งสร้างกิ่งใหม่ ตอนนี้ก็สภาพก็มาได้สัก ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เหมือนกิ่งนี้ครับ ก็คือตายแล้วก็แตกมาใหม่ แล้วผมก็เลี้ยงไว้ ก็นี่ครับ เลี้ยงไว้ก็โอเค เหมือนกิ่งนี้ก็ ตายหัก แต่ผมก็เลี้ยง ก็ได้กิ่งนี้มา ได้กิ่งนี้มาก็ได้ยอดได้อะไร ก็ถือว่าโอเคผม ก็โดยรวมแล้วก็ช่วงนี้ก็ทุเรียนก็โอเคครับ เพราะว่าฝน ตกเยอะ ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรมากมายครับผม ก็ได้อยู่ครับ ยอด อะไรก็เดินดีใช้ได้ยอด แตก แต่เสียวไหนก็ ต้นที่มีลูกครับ ลูกห้อยยอดมาก็ น่ากลัวเหมือนกันครับ เหมือนต้นนี้ที่ป่วยที่อะไรไม่ค่อยโต มันก็ เริ่มดีขึ้นครับ จากที่ผมได้ใส่ปุ๋ยไป ปุ๋ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ปุ๋ยที่ผมใช้ก็ เขาแก้วนะครับ บอกเลยครับ ผมไม่ได้ขายปุ๋ยครับผม อยากให้เพื่อนๆ ได้ ลองเปิดใจลองใช้ดูครับผม ผมว่ามันโอเคเลยครับ ใช้ได้ เดี๋ยวมาดูฝั่งทุเรียนเล็ก ที่ผมใส่ไป นี่ครับ พอ อันนี้ผมใส่ไปประมาณยี่สิบวันพอยอดสุด ไม่ใช่ว่ายอดสุดคือใบตันใบแก่ แล้วเขาจะยอดยอดเขาจะขึ้นเลยครับ คือเขาจะไม่นั่งไม่รอนี่เห็นไหมครับ พอยอดสุด ยอดใหม่ก็ขึ้นมาทันทีพอใบแก่นะครับ ก็คือวันนี้ก็มาตัดหญ้าโซนนี้ข้างล่าง เดี๋ยวพาลงเดินไปดู ต้นที่ไม่สมบูรณ์ต้นป่วยอะไรก็มีครับผม หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ เห็นไหมครับ เริ่มมีพัฒนาการไปในทางที่ดีครับผม ยอดก็เริ่มมา ก็ผมเอาต้นนี้มาปลูกปลูกคู่เพราะต้นนี้มันป่วย ก็เลยมาปลูกถ้ารอดก็เอาเป็นต้นคู่นะครับ เหมือนต้นนี้ ใบแก่ใบตันเสร็จก็ยอด ตรงนี้มันจะเป็น ห้วยน้ำผมไหลทั้งปีครับ มาจากข้างบนนู่นนะครับ นี่ผมก็ตัดหญ้าฝั่งนี้ ตัดคนเดียวครับตัดเรื่อยๆ ดูครับ มันเป็น ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับผมก็ถือว่าโอเคใช้ได้ นี่ครับ แต่ก็ว่าไม่ใช่มันจะแตกทุกต้นนะผมต้นที่มัน ไม่แตกหรือต้นมันน่าจะป่วยในตัวของมันเองก็มีครับเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไร ก็ ถือว่าโอเคเกือบทุกต้นนะผม ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูครับหลังจากคลิปก่อนหน้าที่ผม ใส่ปุ๋ยไปทำคลิปใส่ปุ๋ย นี่เลยครับผลลัพธ์ที่ได้ พาเดินดูได้หลายต้นนะ ดูครับ แตกยอดแตกอะไรมาใหม่ ไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรขายปุ๋ยคือมันเป็นประสบการณ์ของผมเองครับผมที่ผมที่ผมใช้ แล้วก็เลยมาแชร์ประสบการณ์แนะนำครับผม ก็ หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตในร้านขายปุ๋ย ที่ใกล้บ้าน เพื่อนๆเลยครับ หาซื้อได้เลย แตกทุกต้นครับ นี่ครับดูครับ เพื่อนๆมีปลูกทุเรียนอยู่ไม่แตกไม่อะไรก็ลองเปิดใจดูครับผม ไม่ได้ขายปุ๋ยครับ แนะนำครับผม หาซื้อตามร้านแถวบ้านเลยครับ search ใน Google ในอะไรก็ได้ เผื่อแถวบ้านเขามีขาย เห็นไหมครับ ทุกต้นครับผม ทุเรียนเล็ก ทั้งหมด เกือบหกสิบต้น ก็เป็นอย่างนี้ ที่แตกยอดแบบนี้ก็ สักห้าสิบได้นะครับ อีกสิบต้นก็มีป่วยมีอะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติครับผม มันจะ สวยทั้งแปลงมันก็ ไม่ใช่แต่ผมว่ามันต้องมีต้นป่วยบ้าง นี่ผมก็มีต้นป่วย แต่ส่วนมากแล้วก็ มันจะอยู่แบบนี้ครับ ก็คือยอด ยอด แบบนี้เลย ต้นป่วยก็มีนะเนี่ยพาไปดูครับ มันน่าจะเป็นระบบรากเชื้อราอะไร นี่ครับ ป่วย ใบก็มี ประมาณนี้มีสามต้นนะ นั่นนะ ทั้งแถวนี่นะครับ ก็นี่ แต่เขาก็กำลังเริ่มแตกแตกยอดนะ นี่ไหม ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้าแล้วก็เลย อัปเดต ทุเรียนเล็ก ที่ผมใส่ปุ๋ยไปเมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าวันที่แล้วเหมือนคลิปที่แล้วครับแล้วก็ อัปเดต ทุเรียนน้ำท่วม ที่ผมรักษา ได้ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตายไปครึ่งหนึ่งครับ ทั้งหมดมันหกต้น ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม ก็ แชร์เป็นประสบการณ์ นำไปปรับใช้ได้ครับผมหรือว่า ฟังแล้วก็เฉยๆก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็ยอดกำลังมา โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ในคลิปหน้าพาไปไหน ทำอะไร เดี๋ยวค่อยเจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ